ไม่เดี๋ยวเขาก็จับเปิด คราวที่แล้วเปิดป่ะ
ไม่เปิดไม่เปิดเปิดนิดหน่อย
มันก็ไม่ได้เปิดแบบ
ไม่
เขา
ก็หวีแบบไอ้นี่ขึ้นไปให้
เขาไม่ได้ทำทรงเดียวกับนักเต้นลีลาทั่วไป ที่เปิดทั้งหัว
ถ้าไรผมไม่อยู่ต่ำกว่านี้นะ
สูงมันก็ไม่ได้นั่นหรอก
เปิดหัวได้เลยถ้าต่ำ
ไม่ได้สูงมาก
แต่ใบปิดมันง่ายก็เลยดู
มันใจหน่อย
ตัดไปแล้ว
ฝังใจแน่เลย
เป็นเองมัธยมไป
ใช่ไหม
มีเงินร้อยเดี๋ยวค่อยทำก็ท่า
นะ
ต้องมีดีท่าแหละ
ไอ้ทำรูปนี่คือทำอะไรแต่งสีอ่ะ
แต่งสีลบสิวเพิ่ม
สงสัยว่าดูไม่ออกจริงเหรอ
แต่งสีลบผิวเพิ่มแสงโอ้โห
ไม่หล่อที่สุดนะ
ไอ้ความหลังเอาไฟล์เดิมกับปรับแล้วเทียบไปดูก็ได้
วันหลังลงคู่
ลงคู่ไปให้ดูก่อนแต่งกับหลังแต่ง
ก่อนและหลัง
กลับบ้านได้เลยบ้ากลับบ้านได้เลย
โอ้ยถ่ายใบไว้หล่อว่ะ
เดีย
แย่งแล้วมึงคิดจะโกหกอะไรก็ให้มันเนียนๆหน่อยก็ดูทรงผมสิตัดผมมันก็ตัดผมมันมาเกือบปีแล้วชมมัน
เล่นทวิตยังอ่ะ
ทวิตแล้วก็เด็กหน่อย
ไม่ใช่
ไม่มาตั้งนานแล้ว
ยกเลิกอ่ะ
เขายกเลิก
เลย
นี่โกหกน้องไม่เนียน
เศร้าเศร้า
ไม่เป็นไรมันถ่ายไว้ให้
พี่เต้ก็มาแล้ว
ไปเลยนะ
พูดไว้เลยไว้
เน็ตยกวันนี้ไม่มีซ้อมลีลา
ยกเลิก
เอาเหรอ
ซ้อมกับพี่ปอย
เราตาหวังดี
ไหนก็มาแล้วซ้อมกับพี่ปอย
ไว้แล้วไปชอบไปเลี้ยงข้าว
อุตส่าห์ซื้อแท็กซี่มากินเลยเนี่ย
พี่เต้สวัสดีครับ
ยกเลิกเหรอ ไม่รู้
ยกเลิกนี่ไว้บอก
เนเพิ่งทวิตยกเลิกซ้อม
มันเวลานี้ต้องกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนไหม
นะ
แน่ บ่ายแล้วกินข้าวก่อนกลับแล้ว
ต้องทานข้าวก่อนนะลูก ทานข้าวก่อนเถอะเดี๋ยวเสียกระเพาะ
คืออะไร
กระเพาะ
เนท แต่ทำหน้าที่แบบว่าเท่ที่สุดเท่าที่เกิดมา